สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Lucky Number สามหกเก้าห้า จะมาแนะนำเกี่ยวกับนิสัยตามราศีธาตุเกิดนะคะ ด้วยคนเรามีชะตาเกิด วันเดือนปีเกิดไม่ตรงกัน บางคนตกฟากก็ไม่เหมือนกัน ราศีนิสัยตามธาตุเกิดก็เลยไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ลองมาฟังดูนะคะว่าคุณเกิดธาตุไหนกันบ้าง ตามราศีเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟ ราศีธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร หนึ่ง รักเดียวใจเดียว รักสันโดษ สอง ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง สาม มองความเป็นจริง สามารถปฏิบัติได้จริง สี่ อดทน ยึดมั่น เชื่อมั่น มั่นคง ห้า วัตถุนิยม พิถีพิถัน ถี่ถ้วน ตามระเบียบแบบแผน ราศีธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน หนึ่ง อารมณ์อ่อนไหวเปราะบางในเรื่องส่วนตัว สอง มีจินตนาการความลับสัญชาตญาณสัมผัสพิเศษ สาม มีเสน่ห์อ่อนโยนชัดเจนในเรื่องความรัก สี่ ชอบทำอะไรง่ายๆที่ทำแล้วสบายใจ ห้า ชีวิตมีแต่ความพยายามเยอะกว่าราศีอื่น เข้าใจเห็นใจ และเต็มไปด้วยความเมตตา ราศีธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม หนึ่ง เป็นคนจริงจังกับชีวิตตรงไปตรงมา สอง ไม่ชอบอะไรที่ได้มาแบบง่ายๆ สาม เกลียดการโกหกไม่มีเหตุมีผล สี่ ลังเลไม่เด็ดขาดไม่แน่ใจ ห้า ช่างพูดมีปฏิสัมพันธ์ดี ให้ความร่วมมือดี ไม่ยึดติด ราศีสุดท้าย ราศีตามธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู หนึ่ง กระตือรือร้นมั่นใจในตนเอง สอง มีความคิดสร้างสรรค์ มีอุดมคติมองโลกในแง่ดีเสมอ สาม เป็นคนหัวร้อนอ่อนไหวง่าย ขี้โมโห สี่ หน้าตาดีมีเสน่ห์เร้าใจต่อเพศตรงข้าม ห้า ไม่ชอบเอาเปรียบใครและไม่ชอบถูกใครเอาเปรียบ